สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ Teacher จิรวัฒน์ในรายวิชา Insight Music นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ Teacher จะให้นักเรียนสอบเก็บคะแนนนะครับ โดยการร้องเพลงส่ง Teacher นะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ อัดคลิปวิดีโอการร้องเพลง Mary Had a Little Lamb เมื่อนักเรียนอัดคลิปเสร็จแล้ว ให้ส่งลงในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนนะครับ เดี๋ยว Teacher จะเข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ สำหรับนักเรียนบางคนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ แล้ว Teacher เก็บคะแนนที่โรงเรียนไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องอัดคลิปส่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทบทวนเพลงกันสักรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลง Mary Had a Little Lamb กันสักรอบนะครับ โอเค ทุกคนร้องพร้อม Teacher เลยนะครับ one two three four มี เร โด เร มี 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 เร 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 มี ซอล ซอล มี เร โด เร มี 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 เร เร มี เร โด Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. โอเคนะครับ สำหรับนักเรียนบางคนนะครับที่ยังร้องไม่คล่องนะครับ นักเรียนซ้อมหลายๆรอบนะครับ ถ้าตรงไหนไม่คล่องนะครับ นักเรียนก็ย้อนวิดีโอแล้วก็ฝึกร้องซ้ำหลายๆรอบนะครับ เมื่อเราร้องคล่องแล้ว ค่อยอัดคลิปวิดีโอส่งลงในไลน์กลุ่มนะครับ โอเคนะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าถ้าคนไหนที่สอบที่โรงเรียนแล้ว นักเรียนไม่ต้องอัดคลิปส่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ